I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
สวัสดีครับ ผมมาวินเกมเมอร์นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็แวะมาที่สวนสิงห์วัฒนานะครับ ก็เป็นนาของช่องเกษตรกรพาทำนั่นเองนะครับผมนี่นะ นี่บริเวณนี้นะครับก็จะมีเป็นนาข้าวนะครับ ข้าวก็กำลังออกรวงเลยนะนี่เออช่วงนี้นะครับมันใกล้จะสงกรานต์เนาะมันเหมือนมีพายุฤดูร้อนนะครับ ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อตอนบ่ายนะ ช่วงนี้เป็นตอนที่ถ่ายคลิปนี้เป็นตอนเย็นนะครับผม ด้านนี้นะครับก็จะเป็นเออต้นไผ่นะ นี่มีต้นไผ่นะครับผม ก็สูงน่าจะสักสี่เมตรโดยประมาณนะครับ บวกลบนะ มาด้านนี้นะครับจะเป็นร่องน้ำนะครับ อันนี้เป็นคลองน้ำที่ไม่ลึกมากนะ ประมาณหน้าหน้าแข้งเรานะครับ ก็คือเอาไว้ปลูกบัวนั่นเองนะนี่นะ ดอกบัวเพียบเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ดอกบัว นี่นะครับ โอ้โห นี่นะ เห็นไหมครับนี่มันจะมีน้ำที่กลิ้งบนใบบัวเต็มเลยนะครับ นี่นะฝนเพิ่งตกไปนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเกาะกลางนะเกาะกลางจะปลูกมะพร้าวกับกล้วยนะครับ บริเวณรอบๆก็จะมีกล้วยเหมือนกันนะ นี่นะครับ มีมะพร้าวเหมือนกันนะครับ ผมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำนะไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ ผมนี่เลย บริเวณรอบๆเขตนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ผมนี่นะ ก็เหมือนจะมีทั้งต้นพยุงต้นสักนะครับ ปลูกล้อมรอบที่ดินอยู่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับจะมีเป็นคอกวัวครับผม นี่ แล้วก็จะมีเป็ดมีไก่อาศัยอยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับ นี่ครับป่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปเกาะกลางกันนะ ผมข้ามมาเกาะกลางแล้วสำหรับเกาะกลางนี้นะครับ จะเป็นต้นพุทรานะครับ ผม อันนู้นก็พุทรานะ อันนู้นก็พุทราเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีแถวแรกแถวเดียวนะ ที่จะเป็นกล้วยกับมะพร้าวนะครับ ก็จะแตกต่างจากเพื่อนแหละเนาะ ดอกบัวออกเยอะมากเลยนะครับ ใบก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้โห บรรยากาศดีครับช่วงเย็นเนาะ ก็ฝนเพิ่งตกด้วย อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าพุทราก็จะออกดอกแล้วนี่นะ คิดว่ากลางปีนะครับ ถึงจะได้กินเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ มันมีหนามนะครับแต่ผมจะค่อยแหย่ลงนะ นี่เห็นปะนี่นะครับ ประมาณหน้าแข้งเรา แต่ผมไม่กล้าลงเยอะนะ เดี๋ยวลื่นนะครับ <laughs> นี่นะครับทุกคน เล้าเป็ดเล้าไก่ก็อยู่ข้างๆคอกวัวนะครับ นี่นะ นี่ นี่นะครับโอ้อันนี้เป็นเป็ดที่แบบว่าวัยกำลังโตนะครับลูกเป็ดวัยกำลังโตเนาะ ส่วนตัวใหญ่น่าจะแม่มันนะครับนี่นะ ไก่นะครับไก่ก็น่าจะเป็นไก่ไข่แหละเนาะ นี่นะครับก็เป็นส่วนที่เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์นะครับอุ้ย รู้สึกว่า <laughs> ผมจะโดนหนามพุทรานะครับปักเสื้อนะเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาดูบริเวณขอบที่ดินแบบใกล้ๆแล้วนะตรงนู้นนะครับน่าจะเป็นต้นน้อยหน่าหรือฝรั่งนะครับที่มีถุงหุ้มอยู่นะ ส่วนตรงนี้ครับเป็นพวกไม้ยืนต้นเนาะไม้ป่านะครับมีไม้สักไม้พยุงแล้วก็ต้นยางนานะครับนี่นะ ใบใหญ่ๆนะครับนี่ต้นยางนานั่นเองนะ นี่นะครับ รู้สึกว่าต้นพยุงนี่ก็จะสูงมากๆเลยนะครับเนาะต้นยางนานี่ยังเล็กอยู่นะครับ ทุกคนครับมีเป็ดสองตัวครับ มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ